วันหลังนะกูมีแฟนนะกูจะไม่บอกแล้วไม่พูดแล้วไปปั่นความรักกูพังทุกทีผมเห็นหน้าตาน้องๆผมทุกคนน่ะแบบ ไม่เคยเห็นเด็กๆมีความสุขขนาดนี้มาก่อนนะครับผมดีใจมากนะครับที่น้องๆทุกคนมีความสุขนะครับ
เกิดอะไรขึ้นเมื่อนิกกี้ ณฉัตรออกมาไลฟ์สดแล้วบอกว่าถ้ามีแฟนเมื่อไหร่เนี่ยจะไม่บอกทำเอา เอฟ ซี นะคะแห่คอมเมนต์กันสนั่นเลยจะเป็นยังไงนั้นไปชมคลิปกันเลยค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดนะคะนิกกี้ ณฉัตรได้ออกมาไลฟ์สดค่ะเปิดใจนะคะถึงสาเหตุที่พาน้องๆทั้งออฟฟิศเนี่ยไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะคะบอกเลยว่านิกกี้ ณฉัตรแจ้งมาบอกว่าสนุกมากๆนะคะเวลาที่อยู่กับน้องๆนะคะทำเอานิกกี้ ณฉัตรเนี่ยไม่อยากกลับประเทศไทยเลยค่ะเพราะว่าการที่ไปเที่ยวครั้งนี้เนี่ยแล้วมีน้องๆเที่ยวด้วยเนี่ยตนเองรู้สึกว่าเหมือนตัวเองได้ไปใช้ชีวิตค่ะแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะหลังจากนั้นเนี่ยในการไลฟ์สดเนี่ยได้มีแฟนคลับนะคะได้มาถามถึงนิกกี้ ณฉัตรเกี่ยวกับเรื่องแฟนค่ะซึ่งนิกกี้ ณฉัตรนะคะก็ลั่นออกมาเลยนะคะจากไลฟ์สดบอกว่าถ้านิกกี้ ณฉัตรเนี่ยมีแฟนอีกครั้งเมื่อไหร่เนี่ยสัญญาเลยค่ะว่าจะไม่บอกแฟนๆหรือว่าไม่บอกชาวเน็ตหรือว่าไม่บอก เอฟ ซี นะคะเพราะว่ามันเกิดสาเหตุจากมีแฟนคลับเนี่ยมาปั่นค่ะบางคนก็ direct ไปหาคนคุยของนิกกี้บ้างบางคนก็ direct ไปหาแฟนของนิกกี้บ้างทำให้นิกกี้นะคะค่อนข้างที่จะลำบากใจค่ะคุณผู้ชมค่ะงานนี้นะคะหลังจากที่นิกกี้ประกาศออกจากไลฟ์สดไปเนี่ยก็ทำเอา เอฟ ซี เนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามาเป็นจำนวนมากเลยค่ะจะเป็นยังไงนั้นไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ใช่กลับจากญี่ปุ่นนะมีความสุขมากนะครับเพราะว่าผมแบบผมมาคุยกับแม่ผมตลอดเวลาเลยผมเห็นแบบ ผมเห็นหน้าตาน้องๆผมทุกคนน่ะแบบไม่เคยเห็นเด็กๆมีความสุขขนาดนี้มาก่อนนะครับ ผมดีใจมากนะครับที่น้องๆทุกคนมีความสุขนะครับ ดีใจมาก พูดจริง อยากอยู่กับน้องๆนานๆนะครับ เพราะว่าผมมาคุยกับแบบ คุยกับเด็กๆเลยว่าถ้าเกิดไม่มีเด็กๆอ่ะผมคงแบบเหงามากอ่ะถ้าผมไม่มีเคิลไม่มีอะไรเงี้ยแล้วก็ไอ้หินกูไม่ได้พูดถึงมึงเลย พูดถึงไอ้ ถ้าเกิดแบบผมไม่มีน้องสาวไงแล้วก็แบบไอ้เนี่ยผมก็รักเหมือนน้องสาวแบบแท้ๆเลยรักเลยไอ้เนี่ยรักมาก แล้วก็เด็กๆก็รักทุกคนนะครับจริงๆแล้วนะครับยกเว้นไอ้หินนะไม่เกี่ยว ไอ้หินไม่ได้รัก ใช่น้องๆมีความสุขเราก็ดีใจนะครับ คือผมคิดไปตั้งนานแล้วว่าวันหนึ่งอยากพาแบบ เด็กๆไปเที่ยวสักครั้งหนึ่ง คืออยู่บริษัทผมอะน้องๆก็ไม่ได้ตังค์กันแบบ ไม่ได้ได้เงินกันเยอะมากนะพี่อยู่ที่อื่นอาจจะแบบว่าได้เงินเยอะกว่าแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนอยู่แบบ พี่น้องกันอะผมบอกทุกคนว่าเราไม่ได้แบบน้องๆไม่ได้เป็นลูกน้องนะแต่เป็นน้องผมเป็นแบบ อยากให้ทุกคนเป็นพี่น้องกันอะ อยากอยู่กันนานๆอะแทบลงเนี่ย วันหลังนะกูมีแฟนนะกูจะไม่บอกแล้ว ไม่พูดแล้วไปปั่นความรักกูพัง ทุกที ไม่เอาแล้ว ถ้ามีแฟนไม่บอกแล้ว
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงนะคะก็ต้องรอดูนะคะว่านิกกี้ ณฉัตรเนี่ยจะเปิดหัวใจเมื่อไหร่หรือว่าจะปิดหัวใจไปเลยนะคะแล้วก็ฝากถึง เอฟ ซี ด้วยนะคะอย่าไปปั่นพี่นิกกี้นะคะเดี๋ยวให้พี่นิกกี้เนี่ยออกมาชี้แจงนะคะเปิดตัวเองว่ากำลังคุยกับใครหรือว่าคบกับใครนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้มาดามเม้าท์ด้วยนะคะวันนี้บ้าจ่างต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ